หลังจากที่ทำผนงผนังบ้างนะคะ แล้วก็มีชิ้นงานที่อุบัติเหตุบ้าง เป็นเศษเหลือเอามาทำเนี่ยค่ะ ประมาณสัก 50 เซนนะคะ ตัดแต่งทาสีขึ้นเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าค่ะเผื่อบางท่านเนี่ยนึกไอเดียไม่ออกวันนี้เราก็เอาไอเดียมาฝากกันนะคะ ตัวนี้เป็นระแนงหน้า 3 นิ้วลายสัก หนาประมาณสัก 10 มิล 11 มิลเนี่ยนะคะ แต่ถ้าลายเสี้ยนมันจะลายไม่ลึกขนาดนี้นะ อันนี้ก็มาตัดขอบค่ะสวยมากเลย ตัวนี้ใช้เป็นเซาะร่อง 5 ร่องนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้พื้น นี่เราเอามาตัดขอบเพื่อเป็นไอเดียค่ะ อันนี้ก็ก่อนแปรรูปหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ก็เรียกว่าลายสักนะ หน้า 3 นิ้ว 4 นิ้ว 2 นิ้วมีหลายแบบเลย ทักถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ทนฝนทนแดดปลวกไม่กิน แล้วก็ถูกใจกระเป๋าตังค์ของเราด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ คือเป็นเซาะร่อง 4 นิ้ว ไม่รู้จะทำอะไรดี ตอนแรก ๆ มาก็เหลือเป็นเศษเยอะค่ะ เลยเอามาติดเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดไฟซะหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้เป็นผนังห้องนอน เล่นสีนิดนึงค่ะ สวยมาก อันนี้ก็มีหนึ่งแบบค่ะ เศษชำรุดบ้าง อุบัติเหตุบ้างนะคะ ก็มาทำเป็นกระถางต้นไม้ สวยงามสุดๆไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าผนังขั้นบันไดนะคะ ยังมีอยู่นะคะ จัดส่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเขตอีสานค่ะ เราไปทุกที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ เท่าที่ลูกค้าคุ้มค่าส่งเราไปทุกที่เลยค่ะอันนี้รับเป็นแผ่นพื้นแผ่นผนัง โอเคได้ทั้งหลัง ส่วนพี่คนนี้ก็รับเป็นระแนงนะคะ ตกแต่งร้านเรามีอุปกรณ์ปรับปาสีใบตัดด้วยนะคะ เผื่อว่าขี้เกียจออกจากบ้านอีกแล้วก็ฝากเราเอาไปให้ได้นะคะ ราคาย่อมเยาทุกชนิดค่ะ หรือจะสั่งซื้อเป็นเทรลเลอร์แบบนี้เราก็มีบริการจัดส่งให้ออเดอร์กันเข้ามานะคะ รอรับสายคนขับอย่างเดียวเลยค่ะ สินค้าถึงบันไดบ้านท่านแน่นอน หรือว่าใครที่ทำชั้น 2 เราก็มีบริการจัดส่งเป็นชั้น 2 แบบนี้ให้ง่าย ๆ เลยนะคะ สนใจสินค้าของเราไปที่หน้าโปรไฟล์ วันนี้สวัสดีค่ะ